สวัสดีจ้าพี่น้อง บ้านสวนปันฮัก Channel มาพ้อพี่พ้อน้องมื้อนี้สิพาพี่น้องลงทงลงทาไปหาขุดอีกะปู หลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวนี่ มันเป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันเนาะพี่น้อง อีกะปูมันก็มันคือกัน มันก็เฮ็ดอาหารได้หลายชนิดเด้ ว่าว่าสิลาบ สิป่น สิอ่อม แต่ว่ามื้อนี้บ้านสวนเฮาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดปูดองน้ำปลาเอาไว้ท่าใส่ตำบักหุ่งเนาะจ้า เว้าแล้วก็ไปชวนเอาหมู่ หมู่เลาขุดเก่ง มื้อนี้ก็สิบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง สิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการขุดปูของเฮาว่ามันสิเป็นตาคิดฮอดบ้านส่ำใดเนาะจ้า โตนี้เป็นโตแม่เด้อจ้า โตแม่ก็เบิ่งง่ายง่ายหงายอกมันขึ้น กาบเต็มท้องนั่นแหละโตแม่ ส่วนโตผู้กาบมันสิน้อยๆอยู่กลางอกจ้า
มีแต่อยู่นำคันแท่เนาะมันก็สิ
มันขึ้นหนีน้ำเบิด
อืม
มันบ่หนีน้ำน้ำท่วมคอมันนั่นแหละ มันก็แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นกันแท้เบิด
ปล่อยอีกแล้วปะ แม่นอยู่ปะ
บ่แม่นนี่หูมัน แม่
หลังจากได้พอสมควรแล้ว เฮาก็เอามาทำความสะอาดล่ะพี่น้อง ล้างหลายๆน้ำจ้า ผู้ใดมีแปรงเก่าก็เอาแปรงมาขัดขี้ดินนำซอกขาซอกหยังมันออก บาดนี้เฮาก็เตรียมน้ำแข็งไว้นำ เอาใส่น้ำจักหน่อยหนึ่ง เพื่อว่าสิเอาไว้ทะน็อกปู ให้เลาอยู่ในความสงบ คันซั้นเลาสิหนีบเฮาเดะ กล้ามใหญ่ๆเพิ่นนั่นน่ะ สำหรับสูตรปูนาดองน้ำปลาของเฮา ถ้าผู้ใดลองไปเฮ็ดแล้วมันแซ่บก็มาบอกมาคอมเมนต์บอกกันเนาะจ้า หลังจากนั้นเฮาก็มาเตรียมเครื่องปรุง โดยการทุบกระเทียมพอบุบๆนี่ล่ะพี่น้อง เอาสากกระเบือเฮือนเฮานี่ล่ะทุบๆๆบ่ต้องเอาละเอียด เอาพอบุบๆ เฮาก็มาแกะเปลือกออก อย่าลืมเด้อพี่น้อง ได้สูตรไปแล้วไปเฮ็ดลองเบิ่ง ถ้ามันแซ่บมันนัวหรือว่าพี่น้องมีสูตรเคล็ดลับอิหยังคักๆก็เอามาบอกกันเนาะจ้า หลังจากนั้นเฮาได้กระเทียมแล้ว เฮาก็มาหันมาเบิ่งกะปูบัดนี้ เพิ่นก็สลบสไลแล้วล่ะ เฮามาแกะ แกะกาบอกมันออก กาบที่แสดงว่าเป็นโตผู้โตแม่นั่นล่ะ เอามาแกะออก อืม ตอนแกะนี่พี่น้องเห็นบ่บางโตน้ำมันเพิ่นก็สิเยิ้มออกมา เพราะว่าเลามันอีหลีพี่น้อง เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ คันเฮาบ่เฮ็ดไว้จักหน่อยมันก็สิเบิดไป เฮาก็สิบ่ได้กินอีกนะ เพราะว่ามันสิมีแต่ช่วงฤดูหนาว หลังฤดูเก็บเกี่ยวเท่านั้น เอาเอาแกะไปพ่อใหญ่แกะไปพู้นน่ะมันเพิ่นน่ะ แกะไปใกล้แล้วเราไปใหญ่ แล้วแล้วเฮาก็เอามาใส่กระปุกพี่น้อง ครึ่งกิโลได้ปุกนี่พอดี อ่าใส่ปุกเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอากระเทียมที่เฮาทุบไว้นั่นล่ะมาใส่ทางหน้ามัน บาดเฮาก็เอาแนวพาแซ่บมาใส่ ใส่น้อยใส่หลายก็แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้า อันนี้นะ ของเฮาใส่ส่ำนี้ละ หลังจากนั้นก็เอาน้ำปลา น้ำปลาแท้ขวดหนึ่งพอดีพี่น้อง ขวดหนึ่งท่วมอีกระปูเฮาพอดีเลย บีบไป ใส่ไป บีบไปจนว่าเบิดขวดนั่นล่ะ อย่าลืมแวะมาบอกมากล่าวมาเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อ มาคอมเมนต์ให้กันอ่านแหน่ว่ามันเป็นจั่งใดเอาไปเฮ็ดแล้วนั่นน่ะ บัดนี้เฮาก็สิขอความเมตตาพี่น้องคือเก่าล่ะ เอานิ้วชี้ขึ้นมา มากดติดตาม อ่า กดกระดิ่งเพื่อสิเตือนให้ได้เบิ่งคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า